เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยหลังจากเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา มีนัดประชุมเคาะประกันรายได้ข้าวปี 4 พร้อมไร่ละ 1,000 บาทกว่า 150,000 ล้านบาทนะคะโดยนบข.เคาะอนุมัติแล้วนะคะเดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกรไทยกว่า 4.68 ล้านครัวเรือน ซึ่งลำดับต่อไปคือรอเข้าครม.เห็นชอบอีกรอบหนึ่งนะคะและในส่วนของนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลไทยที่ไม่ลืมชาวนาในฐานะตัวแทนชาวนาทั่วประเทศที่เป็นสมาคมชาวนามีสมาชิกชาวนาประมาณ 80,000 คนขอขอบคุณรัฐบาลมาณที่นี้ และขอบคุณผ่านสื่อมวลชนว่าเกษตรกรทุกคนมีความหวัง ที่จะได้รับประกันรายได้ข้าวในปีที่ 4 นี้นะคะ ไปรับฟังนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกล่าวขอบคุณรัฐบาลนะคะ
ครับ ผมนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ก็วันนี้ที่ได้เข้ามาร่วมประชุมกับกบข พนขชุด ที่ นโยบายของท่านทางรัฐบาลที่ได้ มีโครงการประกันรายได้ จาก 3 ปีที่แล้วที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่ 4 ซึ่งทางสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้ติดตาม ว่าจะมีไหมโครงการนี้จะมีต่อไหมก็ได้คุยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ เพราะ วันนี้ก็ ประกาศออกมาแล้วว่าที่หลังจากที่เราประชุมกันผมก็ชาวนาทั่วประเทศเห็นดีด้วยกับโครงการนี้เป็นโครงการที่ อยากจะให้ยั่งยืนและยืนยาวต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีจุรินทร์ที่ได้ทำโครงการดีๆให้กับเกษตรกร ผมในตัวแทน ของชาวนาทั่วประเทศที่เป็นสมาคมชาวนาหลักที่มีสมาชิกสมาคมชาวนาประมาณ 80,000 กว่าคน 36 จังหวัดที่สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้ดูแลอยู่ตอนนี้ ก็ ขอขอบคุณท่านมาณที่นี้แล้วก็ผ่านสื่อมวลชนให้ ว่าเกษตรกรทุกคน มีความหวังตรงนี้แล้วครับขอบคุณครับ